ยอดผลิตรถในไทยตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นยังไง คนขับรถยุโรปจะเจอผลกระทบอะไรไหม มาดูกันเลยครับ ในปีที่แล้วหรือปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดการผลิตรถยนต์ในไทยลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าน้อยสุดในรอบ สี่ ปีเลยนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือยอดการขายในประเทศดิ่งลงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะการกู้รถที่ยากขึ้นมาก ทั้งเครดิตที่มีการตรวจสอบที่สูงขึ้น และส่งออกเองเนี่ยก็ลดลงอีก เก้าเปอร์เซ็นต์เพราะเศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน แล้วถ้าเป็นรถยุโรป แบรนด์ที่ประกอบในไทย เช่น Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู พวกเขาเองก็ได้รับผลกระทบทั้งจากยอดผลิตที่ลดลงเหมือนกันนะครับ หลักๆ เลยก็ทำให้การจัดหาอะไหล่อาจล่าช้าลงกว่าปกติ หรือค่าบริการอาจสูงขึ้น เพราะส่วนประกอบบางอย่างต้องนำเข้าจากประเทศอื่น ๆ นั่นเองครับ ถ้ามีการลดการผลิตลงการสต็อกสินค้าเองก็จะลดลงด้วยอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เดินทางมาครึ่งปีแล้ว ก็มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย คาดว่าการผลิตรถจะเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะส่วน อี วี ซึ่งได้รับแรงสนับสนุนจากนโยบายกระตุ้นของรัฐ และโครงสร้างภาษีใหม่ ที่คอยสนับสนุนผู้ใช้งาน อี วี ทำให้มี อี วี อีกหลายเจ้าที่จะเข้ามาตีตลาดในไทย ทีนี้แหละครับ เราจะได้เห็น อี วี อีกหลายแบรนด์เลยแหละครับ สรุปก็คือคนใช้รถยุโรปยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าอะไรจะมาเร็วแค่ไหน รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของราคาที่อาจจะมีการปรับตัวไปด้วย ปีนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมาก ๆ อีกปีเลยนะครับ แล้วคุณมีวิธีหรือแผนรับมือกันอย่างไร แชร์ในคอมเมนต์กันได้นะครับ